800 บาทยังทำได้อาณาจักร 4,000 ล้าน อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ลูกสาวทักษิณ ชินวัตร ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 600 บาททำไม ถึงกล้าพูด ส่องสินทรัพย์พันล้าน อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร ลูกสาวของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยหลังลงสู่สนามการเมือง ถือเป็นที่น่าจับตามองในเกมการเมืองเมื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร ลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณ ชินวัตร กับคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ ก้าวเข้าสู่สนามการเมืองในฐานะที่ปรึกษาพรรคไทย ซึ่งอันที่จริงแล้วอุ๊งอิ๊งได้ซึมซับการเมืองมาตั้งแต่ที่นายทักษิณ ชินวัตรเข้าสู่สนามการเมือง จนกระทั่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีปีแรกเมื่อปี 2544 หลังจากนั้นก็มาถึงยุคของนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ผู้เป็นอาของเธอ ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2554 ด้านของธุรกิจนั้นอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรก็เข้าไปนั่งเป็นกรรมการบริษัททั้งในกลุ่มโรงแรม สนามกอล์ฟ รวมถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย โดยจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบรายชื่อแพทองธาร ชินวัตรเป็นกรรมการบริษัทถึง 3 แห่งดังนี้ 1 บริษัท เรนเพลินจิตโฮเทล จำกัด ดำเนินธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท และห้องชุด 2 บริษัทเทมส์วัลลีย์เขาใหญ่โฮเทล จำกัด ดำเนินธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท และห้องชุด 3 บริษัท อัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ จำกัด ดำเนินธุรกิจบริการสนามกอล์ฟและภัตตาคาร นอกจากนี้ยังมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย นั่นก็คือบริษัท SC Asset Corporation จำกัด มหาชน ซึ่งขณะนี้มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด 14,994 ล้าน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท โดยมีจำนวนหุ้น 1,216,149,870 หุ้น คิดเป็น 29.04% หากคำนวณมูลค่าหุ้น ณ วันที่ 30 ตุลาคม 64 พบว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 3.58 บาทต่อหุ้น เท่ากับว่าอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร มีทรัพย์สินจากมูลค่าหุ้นบริษัทถึง 4,353,816,534.6 บาท และล่าสุดทักษิณประกาศถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าแรง 800 บาทต่อวันก็ทำได้ หลังแพทองธารเปิดตัวนโยบายหาเสียงเลือกตั้งทำไมต้อง 600 บาท เขาขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ คุณเชื่อไหมถ้าปล่อยให้เพื่อไทยทำโดยไม่มีระบบเฮงซวยมารังควานนะค่าแรง 800 บาทก็ยังทำได้เลย สมมุติบริษัทหนึ่งมีกำไรมากแต่ให้เงินเดือนต่ำ กับอีกบริษัทที่ทำรายได้เท่ากัน แต่ให้เงินเดือนสูงยังไงก็จะเกิดการแย่งคนเก่งเข้าทำงาน มันจะเกิดการใช้เงินดูดคนเข้ามาทำงาน เงินเดือนสูงก็จะสูงขึ้นตามกลไกเมื่อเศรษฐกิจดี นี่ไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายนะ แต่เป็นเอกชนที่จ่าย ถามว่าเราจะเดือดร้อนไหม หากรัฐบาลดันให้เศรษฐกิจดีเขาจะไม่เดือดร้อน นี่เป็นธรรมชาติของเศรษฐกิจที่อยู่ร่วมกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ